แจกความสดใสมัดใจ Blink ไทย ลิซ่า Blackpink brand ambassador ร่วมงานอีเวนต์เดนทิสเต้ น่ารักเป็นที่สุด ลิซ่า Blackpink หรือว่าลิซ่าและลิสามโนบาล สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลก มาเมืองไทยครั้งนี้ทำให้หัวใจชาว Blink พองโต และหายคิดถึงที่ไม่ได้เจอกันนาน เพราะนอกจากจะมาระเบิดความมันกับคอนเสิร์ต World Tour ที่เพิ่งจบไปหมาดๆแล้ว ในวันนี้วันที่ เก้า มกราคม ลิซ่ายังได้มาร่วมงานอีเวนต์ในฐานะ brand ambassador ของผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากพรีเมียมระดับโลก กับแฟนมิทติ้งแบบ Exclusive Lisa Special Greet Dentiste Present Confident Smile with Lisa ให้เป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ และร่วมสร้างความทรงจำดีๆกับชาว Blink ไทย เรียกว่าเป็นช่วงเวลาสุดพิเศษที่มีความสุขทั้งศิลปิน และแฟนคลับเลยจริงๆ และก็เชื่อว่าแฟนๆ และแฟนคลับที่ได้เห็นลุคของลิซ่าออกงานอีเวนต์ในครั้งนี้ จะต้องตกหลุมรักเธออีกครั้งอย่างแน่นอน เพราะว่าลิซ่ามาในลุคที่น่ารักและสดใสมากๆครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ